รีวิวน้องหมาหน่อย ได้เลย ผมมีลูกสามตัวนะครับ ชื่อว่า เบลลี่ ชื่อว่า ไทนี่ แล้วก็ชื่อว่ากัมมี่ครับ ทำไมถึงตั้งชื่อว่าเบลลี่ เพราะว่า ถ้าถามว่าทำไม เพราะว่าตอนที่ผมไปรับน้อง คือตอนแรกจะเอาอีกอีกตัวหนึ่งแบบว่าไลน์คุยกับเจ้าของร้านว่าจะเอาอีกตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นตัวสีขาวดำ แล้วพอพอไปไปที่ร้านจริงๆไปที่ฟาร์มอ่ะ ผมก็มองตัวนั้น ก็น่ารักดี แต่ว่ามันมีอีกตัวหนึ่งที่กระโดดเข้ามา ที่แบบว่าดีดดีดสุดแล้วก็สนใจเราแบบสนใจเรามากๆอะไรเงี้ย ก็คือเบลลี่ แล้วผมก็แบบเฮ้ย มองเบลลี่แล้วแบบถูกถูกชะตา ใช่ มองมองเบลลี่แล้วถูกชะตา แบบนางมาเล่นเล่นเล่นมาแบบว่าอยากอยากรู้จักอะไรเงี้ย ก็เลยพาเบลลี่กลับบ้าน อืม แล้วก็สาเหตุก็คือทำไมถึงตั้งชื่อเบลลี่ เพราะว่าพุงมันป่อง นี่ ตอนนั้นพุงนางป่อง ส่วนไทนี่ ก็คือเพราะว่าตอนแรกที่รับมาตัวเล็กมาก ก็เลยตั้งชื่อว่าไทนี่ แค่นั้นเลย กัมมี่ก็คือเป็นน้องคนสุดท้อง กัมมี่เป็นน้องที่เล็กที่สุดนะครับ เอ่อทำไมถึงตั้งชื่อกัมมี่ เพราะว่าผมอยากให้มันคล้องจองกัน เบลลี่ ไทนี่ กัมมี่ แล้วผมก็มีแบรนด์ชื่อกัมมี่บอย มันเหมือนเป็นว่า มันเหมือนเป็นสิ่งที่ represent ตัวผมอยู่แหละ ผมก็เลยให้ลูกชื่อกัมมี่ วันนี้เข้าฟิตเนสไหม เดี๋ยวไปครับ มีแผนจะเลี้ยงน้องแมวไหม ผมเป็น dog person นะทุกคน ผมไม่ใช่ cat person ผมเฉยๆกับแมวนะ มันก็น่ารักดีแต่ว่าผมชอบชอบหมามากกว่า โอ้ยน้องหมามา น่ารักจังเลย ทุกคนยังไม่รู้อีกเหรอว่าใครคือลุงของสำรวยอะลองคิดดีๆสิ ถ้ามีแมวมาผมมาผมจะปัดนะ อืม วันนี้มาไลฟ์ครับ ไม่มีใครไลฟ์ด้วยหรอ ใช่ครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันทำยังไงอ่ะ ผมก็เลยมาชวนพูดคุยเล่นๆ วันนี้ออกงานดูเขินๆนะครับ เขินครับ <laughs> เขินอะคุณนา ฉันก็ไม่ได้ออกงานสักพักแล้วนะคุณนา ก็เลยเขิน อยากทำงานเว้ย อ๋อแมวตังเหรอแมวตังผมเลี้ยงอยู่แล้วครับ Hi from Malaysia. Hola. I'm from Italy. Okay. Nice to meet you. ซ้อม แอล แอล ก็ซ้อมกันแล้วนะครับ ซ้อมกันแล้ว พี่เตไลฟ์เหรอไหนอะพี่เตลงไลฟ์หรือยังอะอยากคุยกับพี่เตจัง Can you show us your tattoo? Wait, wait, stay tuned. You see it on the series. ฮะอะไร อะไร ชวนน้องตั้งมาไลฟ์ ไม่รู้ว่านางทำอะไรอยู่อะดิ ทรงผมม่อนชิชิมาก อืม ไม่ใช่นะคุณน้า ผมไม่ใช่หนุ่มตี๋ทรงผมม่อนชิชินะ What did you eat for dinner? I ate um salad. That's it. แต่ตอนนี้ก็หิวอยู่นะ กินสลัดไปกล่องเดียวเอง เฮ้ย แมวแมว Yeah, I can speak little bit of English. <laughs> Grad เอ่อมีเขาถามผมว่าจะจบหรือยังอีก เอ่อปีนี้แหละครับ หรือไม่ก็ เร็วๆนี้ จะจบ โอ้โห คุณน้ามาเป็นโบเลยคุณน้าไม่เอาสิ อุ้ย แพรรี่ด็อกสายลับ ชวนทีไปต่อยมวยหน่อยได้ เดี๋ยวลองชวนไปนะ กล้องโทรศัพท์ฉันไม่ไหวแล้วจริงๆ กล้องโทรศัพท์ฉันแบบมันแตกแล้วมีฝุ่นเข้าไปอะไรเงี้ย ฉันว่าฉันก็ต้องซื้อใหม่แล้วแหละ Yeah, I'm good, I'm good. How are you? ไหนมีใครอยากดู That Summer ไหม มีใครอยากดู That Summer ไหมครับ That Summer เพิ่งเปิดกล้องไปนะครับ หนึ่งคิว คิวแรกนะครับ สนุกมาก พรุ่งนี้คิวสองแหละ เราจะทำให้เต็มที่นะทุกคน บอกราคากระเป๋าหน่อย ยังไม่บอกทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวจะบอกทีเดียว เดี๋ยวมาสปอยทีเดียว แต่คือมันแกรมอ่ะ จะบอก จะบอกให้นะว่ามันแกรม มันน่ารักเลยอ่ะ ใช้ได้จริง practical interact um gaze อืม เปิดไฟหนะครับคุณวินนี่ ไม่เอาอ่ะ มันเห็นมันก็เห็นอยู่นี้ หรือไม่เห็น แต่ไม่เห็นเลยคุณนะ ทุกคนว่าทรงผมใหม่ผมเป็นไง สั้นไปไหม ข้างๆล่ะ ข้างๆมันมันสั้นไปไหม อยากฟังความคิดเห็นของทุกคน ผม ไปแล้วนะครับทุกคน